รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ majorcineplex สาขาวีสแควร์นครสวรรค์ กับ ห้า โรงภาพยนตร์เครื่องฉายเลเซอร์ อาร์ จี บี สุดคมชัด สีสันมากกว่า สามสิบหก ล้านเฉดสีครบทุกโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ พบกับรายการสองซี้ตีหนัง อี พี ที่ ห้าสิบหก นะครับผม มาอัปเดตหนังพาเพลินประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมพี่อานาอีกเช่นเคยนะครับผม จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าใหม่กันบ้าง มาติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกที่เข้าฉายประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลก เย้ เป็นภาพยนตร์เกาหลีที่สร้างจากนิยายชื่อดังอันดับหนึ่งเลยนะครับผม เป็นเรื่องราวของนิยายที่อยู่ดีกลายเป็นโลกแห่งความจริงดังนั้น คนเขียนนิยายจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพลิกชะตาโลก เขาคือความหวังเดียวที่จะเปลี่ยนจุดจบของโลกนี้ มาดูกันสิว่าสติปัญญาไหวพริบและความกล้าหาญของเขาจะนำพาผู้คนรอดพ้นจากมหันตภัยร้าย และฝ่าฟันด่านทดสอบที่สร้างตอนจบที่ไม่เคยถูกเขียนไว้ได้หรือไม่ มาเอาใจช่วยได้ในอ่านชะตาวันสิ้นโลก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เข้าฉายทั้งระบบปกติและ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เอาใจคอรักหนังสยองขวัญกับภาพยนตร์เรื่อง ซัมเมอร์สยองต้องหวีด สองพันยี่สิบห้า นะครับผม เมื่อเพื่อนห้าคนเผลอทำให้เกิดอุบัติเหตุบางอย่าง พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะปกปิดความจริง แต่ว่าความจริงที่กำลังจะออกมานั้น จะนำพาไปสู่จุดจบอันน่าสะพรึงกลัวและสยดสยองมากที่สุดของพวกเขาที่จะจดจำจนไม่มีวันลืม มาดูกันสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะหักมุมพลิกกระปัดได้หรือไม่ ติดตามชมได้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้บ้าง กับป๋าเลียมนีสันที่พลิกบทบาทมาเล่นแบบว่าแอคชั่นคอมเมดี้เนาะ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Next Gun มือปราบปืนเปลือย เรื่องราวของนายตำรวจพิเศษผู้มีทักษะที่ไม่ธรรมดา ที่พร้อมฟันฝ่าภารกิจสุดหฤโหดให้กลายเป็นความหฤหาได้เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น มาดูกันซิว่าปฏิบัติการของเขาจะนำพาภารกิจครั้งนี้ไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ มาเอาใจช่วยป๋ากันได้ใน The Next Gun มือปราบปืนเปลือย สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์มีให้ชมทั้งภาคไทยและซาวด์แทร็กนะครับ ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับ ขอเอาใจคนรักภาพยนตร์ญี่ปุ่นกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่ารักแรกแปลกหน้านะครับผม เป็นเรื่องราวของริคุผู้ใฝ่ฝันจะเป็นนักเขียนนิยาย และมินามินักร้องนักแต่งเพลงหน้าใหม่ ได้บังเอิญรักกันมากจนถอนตัวไม่ขึ้น และพวกเขาได้แต่งงานกัน จนกระทั่งต่อมามาริคุได้กลายเป็นนักเขียนนิยายขายดีอันดับหนึ่ง จนแซงหน้ามินามิไป แต่ตัวเธอเองกลับไม่ได้เป็นนักร้องอย่างที่ฝันไว้ แถมสามีก็เย่อหยิ่งจนเกิดปัญหาครอบครัวมากมาย จนกระทั่งภรรยาเขาอาจจะต้องเสียสละความฝันของตัวเองเพื่อเลี้ยงดูสามี จนกระทั่งโชคชะตาได้เล่นตลก หลังจากความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ได้ถึงจุดแตกหัก ทั้งคู่ได้ทะเลาะกัน จนกระทั่งริคุตื่นขึ้นมาในโลกอีกใบ ซึ่งทุกอย่างกลับตาลปัตร มาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วโลกที่กลับตาลปัตรนี้จะสามารถทำให้เขาสองคนกลับมาเคลียร์ใจกันและรักกันเหมือนเดิมได้หรือไม่ ติดตามชมได้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และก็มาถึงปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่อง Uta no Prince Sama The Movie Trouble Night เอ็กซ์ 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 นะครับผม อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม เป็นเรื่องภาพยนตร์แอนิเมชันเกี่ยวกับเหล่าไอดอลที่มุ่งมั่นสานฝันและความหวังร่วมกับแฟนคลับจำนวนมาก ได้กลับมาทำการแสดงสดอีกครั้ง ในค่ำคืนแห่งความลับที่แม้แต่ดวงดาวยังไม่อาจเผยแสง สมาชิกวงไอดอลระดับท็อปแห่งยุค Quartet Night ปรากฏตัวพร้อมโชว์ต้องห้ามที่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อน มาโปรดรอติดตามชมภาพยนตร์ได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผม และนี่คือภาพยนตร์เข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับผม และก็ขอแถมอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือแฟนคลับวง บี ที เอส ห้ามพลาดกับ บี ที เอส Army Forever We Are Young นะครับผม ซึ่งกำลังจะเข้าฉายวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์วง บี ที เอส Army ที่แบบว่าตื่นเต้นตระการตามากๆเลยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่ต้องไปชมในจอยักษ์ในโรงภาพยนตร์ด้วยระบบเสียง surround นะครับผม ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้แล้ววันนี้นะครับผมที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ และนี่คือทั้งหมดของสองซี้ตีหนังประจำวันนี้ก่อนจากกันไปครับผมเรามาชมโปรโมชั่นดีๆกันก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ และสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่อานายขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ Enjoy the show ดูหนังให้สนุกนะครับ
เอ็ม พาส บัตรดูหนังของคนรักหนัง ดูได้ทุกเรื่องดูได้ทุกวัน หนังใหม่ดูได้เลยในราคาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษา และ สามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับบุคคลทั่วไป สมัครได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน Major Cineplex